สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงาน random นะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อกับชาวธาตุไฟนะคะ กับหัวข้อที่ว่าแหมรอและก็ขอกันมาเหลือเกินนะคะ รักออนไลน์กับคนราศีนี้มีเกณฑ์สมหวังไหม ถ้าคุณมาด้วยเส้นทางรักออนไลน์นะคะ จะเป็นเว็บหาคู่ก็ตาม จะเป็นโลกโซเชียลนำพามาก็ตาม จะเป็นช่องทางไหนก็ตาม ถือว่าเป็นรักออนไลน์ทั้งหมดนะคะ คุณไม่ได้เจอกันในที่ทำงานนะ มันเป็นรักออนไลน์ที่มีระยะทางทำให้เกิดความสัมพันธ์เบ่งบานเกิดขึ้นนะคะ คนที่เป็นเจ้าของ random นี้จัดอยู่ในเกณฑ์ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นถ้าทุกคนเห็นพลังงานของไพ่ยูนิคอร์นนะ ทุกคนจะรู้เลยว่าโอเค ในเมื่อเราอยากจะรู้ว่ารักออนไลน์กับคนราศีนี้จะมีเกณฑ์สมหวังไหม เราก็ต้องดูเลขปาฏิหาริย์ของโชคชะตาละค่ะ เป็นตัวช่วยเรานะคะ เป็นพลังงานที่คอยช่วยเราว่า แม่เราเราต้องเห็นสัญญาณของการจับคู่ดวงสิ เราต้องเห็นสัญญาณของความรักที่มันเกิดขึ้นสิ ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้ตำแหน่งของ เลขตัวเลขปาฏิหาริย์และเดี๋ยวผู้ทำนายจะเพิ่มเติมให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือพลังงานที่เป็น keyword นะคะ เมื่อเราได้ตัวเลขเรามาดูเสียงของโชคชะตาที่ส่งเป็น message ส่งเป็นเนื้อหา ส่งเป็นข้อความถึงเรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกแค่เพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะคะโอ้ยผู้ทำนายก็ลุ้นไปกับกลุ่มชาวธาตุไฟเนาะ เวลาที่เรามีความรักเราก็อยากสมหวังใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามารู้กันนะ และ พลังงานนี้ขอเช็คก่อนนะว่าเขาคนนั้นมีพลังงานที่เด่นชัดหรือเปล่า และเดี๋ยวบรรทัดที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่าพลังงานของราศีอะไร ราศีนักษัตรนะคะ ฐานตัวเลขเกณฑ์สมหวังที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร เอาละตอนนี้คุณต้องรู้แล้วนะคะว่าราศีแฟนของคุณนะคะ ที่มาจีบคุณเป็นรักออนไลน์นี่อยู่กลุ่มราศีอะไรนักษัตรอะไรตัวเลขอะไร รู้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะช่วยได้มากเลยนะคะ เอาละค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงาน random กับผู้ทำนายอาจารย์วาสนานั่นเองนะคะ มาเรามาดูตัวเลขปาฏิหาริย์กันก่อนเลย ตัวเลขปาฏิหาริย์นี้ให้ทุกคนมองรอบตัวเมื่อผู้ทำนายเปิดเผยออกมานะคะ มองรอบตัวเลยว่าคุณเห็นตัวเลขปาฏิหาริย์หรือเปล่า และตัวเลขปาฏิหาริย์มักจะเป็นตัวเลขที่เวลาที่ปรากฏขึ้นมันไม่ใช้ความลำบากในการมองหานะ มาขออนุญาตดูตัวเลขปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ โอ้โห พลังงานคุณ คุณได้ไพ่เจ้าชายกบค่ะ เอ๊ะ เขาจะเป็นเจ้าชายของคุณหรือเปล่า หรือเขาจะเป็นเจ้าสาวคนของคุณหรือเปล่านะคะ เลขปาฏิหาริย์ของคุณ ถ้าจะพูดเลขต่อไปนี้นะ ลองมองดูนะคะ เลขปาฏิหาริย์ของคุณคือเลขศูนย์ค่ะ เลขปาฏิหาริย์ของคุณคือเลขศูนย์ซะด้วย เอาละค่ะ มองรอบตัวเราตอนนี้เลยค่ะ ใกล้เคียงสุดก็คือนาฬิกาข้อมือเรานะคะ มีเข็ม เข็มสั้นเข็มยาวมีอยู่ในตำแหน่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไหมนะคะ เลขดิจิตอลนาฬิกาข้อมือของคุณมีเลขศูนย์ปรากฏขึ้นอยู่หรือเปล่านะคะ เลขรอบๆตัวคุณค่ะ ถ้าคุณขับรถนะคะ ขึ้นวิทยุนะคะ เห็นเลขศูนย์หน้าไมค์ของคุณไหม เห็นเลขศูนย์หน้าสัญญาณไฟจราจรไหม ทะเบียนรถคันหน้า รถที่วิ่งผ่าน ป้ายโฆษณา คุณกำลังต่อคิวอะไรอยู่ บัตรคิวของคุณมีตัวเลขศูนย์ปรากฏอยู่หรือเปล่า ในเวลานี้ที่ผู้ทำนายกำลังพูดนะคะ หรือว่าคุณถือเงินอะจำนวน สองร้อย บาท สามร้อย บาท หรือ ยี่สิบ บาท หรือเปล่า มีเลขศูนย์ปรากฏขึ้นนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณทำอะไรที่มีเลขศูนย์ทำให้คุณเห็นเลขศูนย์บ้าง จะเป็นป้ายราคา จะเป็นสินค้า จะเป็นหน้าหนังสือที่คุณอ่านคุณอาจจะเจอแรนดอมนี้ผ่านไปแล้ว สิบ สิบ วันก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนกดไลค์คนที่ ยี่สิบ แชร์เป็นคนที่ สอง สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ก็ได้ คุณต้องเห็นเลขศูนย์ค่ะ เห็นเลขศูนย์หรือยังเอ่ย หนุ่มๆสาวๆจ๋า เลขปาฏิหาริย์บอกแล้วจูนติดหรือเปล่า เมื่อคุณจูนติดแล้วขอดูพลังงานของเขาว่าเด่นชัดแค่ไหน ดี เอ็ม Pace ค่ะ เขาสนใจคุณมาก พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่ดีค่ะ และเขามองคุณในแง่มุมที่ดีด้วย และฐานดวงของเขามาในฐานที่ดีด้วย เป็นคนที่มีความอ่อนโยนสูงเลยนะคะ ทีนี้ตัวเลขของ โชคชะตาที่เป็นสัญญาหรือเป็นข้อความเป็นแมสเสจขออนุญาตยังไม่เปิดค่ะ เราข้ามสู่ในบรรทัดที่สองกันเลยนะคะ บรรทัดที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่ไพ่จะเล่าเรื่องและ เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กับหัวข้อรักออนไลน์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอรักออนไลน์ที่ทางไหน แม้ว่าคำพยากรณ์ในแรนดอมนี้จะตรงกับคุณจนน่ามหัศจรรย์ก็ตาม แต่อย่านำคำพยากรณ์นี้นะคะ เป็นตัวชี้วัดดวงของคุณนะคะ ให้ให้คุณ เอ่อ อย่าเขาเรียกว่าให้คุณแค่นำไปปรับใช้ฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ สิ่งดีๆรับไว้อะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจ ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดให้รกรุงรังหัวจิตหัวใจนะจ๊ะมันอย่าอ่อนไหวนะ บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ได้ตรงนะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต่อให้ตรงแค่ไหนก็แนะนำมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักถาม ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้แรนดอมนี้นะ ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซีมาเรียนได้เลยนะคะ มาเป็นกัลยาณมิตรกันนะ มาแลกเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวผู้ทำนายจะให้ดูหน้าไพ่นิดนึงนะ โอเค ทุกคนเห็นหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะ โอเคจ้ะ อ่า ด้วยพลังงานนะคะ โอเคนะคะอ่ะเมื่อเราได้พลังงานแล้วนะคะเรามาดูในเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกันดีกว่านะคะ สิ่งที่ แรนดอมนี้กำลังบอกนะคะมันมีพลังงานที่เด่นชัดนะมีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมถุนนะราศีตุลราศีกุมนะคะแล้วก็มีพลังงานของคนที่เกิดในตำแหน่งของราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูดังนั้นหกราศีนี้มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของความสัมพันธ์นะคะแสดงว่าเขาคือราศีที่เข้ามาในดวงคุณในรักออนไลน์ค่ะเมื่อตรงราศีแล้วใช่แล้วฟังให้จบคลิปไปเลยนะจ๊ะแต่บางคนอยากจะเชื่อมด้วยพลังงานนักษัตรเนาะเราชอบแบบนักษัตรถ้าเป็นนักษัตรก็เป็นคนที่เกิดปีขานปีเถาะปีมะเสงปีมะเมียปีวอกและก็ปีระกานะคะเมื่อตรงราศีตรงนักษัตรแล้วมหัศจรรย์ตรงที่ว่าโอ้โหบ่อยมากนะมีคนมักจะโพสต์หรือว่าคอมเมนต์บอกเลยว่าตรงทั้งราศีและนักษัตรในตัวเขาเลยค่ะเดี๋ยวผู้ทำนายขออนุญาตเขียนในตำแหน่งของ พลังงานนะคะที่เป็นตัวเลขฐานดวงหน่อยนะคะผู้ทำนายมองเห็นนะคะตัวเลขแปดอยู่ในฐานดวงของเขานะคะและตัวเลขของ โอ้โหมีตัวเลขหนึ่งกับมีตัวเลขศูนย์นะคะมีเลขแปดเลขหนึ่งเลขศูนย์อยู่ในฐานดวงของเขานะดังนั้นพลังงานของเขานะคะอาจจะมีความเกี่ยวพันว่าเขาอาจจะเป็น อาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่หนึ่งนะคะเกิดวันที่สิบนะเกิดวันที่สิบเอ็ดนะคะเกิดวันที่สิบแปดนะและเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็สามสิบเอ็ดด้วยค่ะทีนี้มีพลังงานที่เด่นออกมาอีกหนึ่งพลังงานนะคะคืออ้อมอ่าโอเคใช่แล้วก็บางทีก็อาจจะมีความเกี่ยวพันกับวันนะคะเป็นคนที่มีความเกี่ยวพันกับวันอาทิตย์นะ มีความเกี่ยวพันกับคำว่าพุธกลางวันพุธกลางคืนนะคะมีความเกี่ยวพันกับเดือนนะคะอาจจะเป็นเดือนเกิดเขาหรือเดือนที่เขาเจอคุณนะคะ ก็จะมีพลังงานของเดือนมกราคมนะคะมีพลังงานของเดือนสิงหามีพลังงานของเดือนตุลามีพลังงานของเดือนพฤศจิกาค่ะนี่คือพลังงานที่เห็นเด่นชัดแปดหนึ่งศูนย์อาจจะเป็นจำนวนเวลาที่เขามาเริ่มคุยกับคุณและนะคะหรือเป็นเดือนที่เขามาคุยกับคุณแปดหนึ่งศูนย์อาจจะเป็นคู่สุดท้ายของพศเกิดของเขาแบบไทยแบบฝรั่งได้หมดนะคะแปดหนึ่งศูนย์ตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งอาจจะไปปรากฏที่ทะเบียนรถเบอร์มือถือเลขที่บ้านเลขที่ห้องคอนโดเสื้อนักกีฬาชั้นที่เขาทำงาน เขาก็จะมีเลขแปดหนึ่งศูนย์ทำให้เราเห็นตัวเลขเหล่านี้โอ้เขานะคะแม้กระทั่งอายุที่เขาเข้ามาหาคุณอาจจะมีพลังงานมีเลขแปดมีเลขหนึ่งเลขศูนย์อยู่ในอายุของเขาที่กำลังเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะเมื่อคุณได้ตัวเลขนี้แล้วนะ คุณสังเกตว่าคุณจะได้วงล้อแห่งโชคชะตา คือการพบเจอของคุณกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นการจับพลัดจับผลูหรือว่าไม่รู้ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย ไม่รู้ที่ไปที่มาเขามาได้อย่างไร แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นรักต่างวัย เป็นพลังงานที่เขาอาจจะมีเป็นรักต่างวัยอะนะคะ และเขาเต็มไปด้วยพลังงานของการ เขารู้สึกดีกับคุณมาก คุณจนคุณรู้สึกว่าเออไม่รู้จักกันแล้วแล้วทำไมเขาทักมา แล้วทำไมเขามีความรู้สึกที่ดีต่อเรามากๆ จริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนที่ไม่โอเคกับช่องทางออนไลน์ คุณเป็นคนที่ไม่ได้มีพลังงานที่จะต้องการความรักจากโลกออนไลน์เลย คุณค่อนข้างปิดกั้นตัวเองและค่อนข้างกังวลหรือกลัวก็ด้วยซ้ำไป กลัวการหลอกลวง กลัวเรารักเขา กลัวเขามาปอกลอก คือมันมันเป็นพลังงานที่เป็นไปไม่ได้ สุดท้ายค่ะ โชคชะตานำพาเหมือนคุณเจอเจ้าชายกบ เหมือนคุณเจอพลังงานเนาะ วงล้อแห่งโชคชะตาการหมุน วงล้อแห่งนาฬิกาชีวิตของคุณมันหมุนเนาะแล้วมันทำให้สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเจอ สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะไปวุ่นวายกับเรื่องนี้ สัมผัสความรักช่องทางนี้ มันก็เกิดขึ้นวันหนึ่งเมื่อเขาเดินทางเข้ามา ตัวเขามีพลังงานที่เด่นชัดเป็นตำแหน่งของ King of Cup เลย นั่นหมายถึงว่าเขาสนใจเรานะคะ แล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขนะ แล้วคุณก็มีความสุขไปด้วย มันเรื่องของเรื่องคือมันเหมือนจะเป็นรักต่างวัยแต่มีความคิดเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกไปในทิศทางเออคุยกันแล้วถูกอกถูกใจชอบพอกันดีนะคะ แถมคู่นี้บางพลังงานก็แบบเป็นสายบุญ เป็นสายชอบช่วยเหลือสังคม หรืออาจจะเป็นกลุ่ม เป็นเหมือนมีจิตอาสาเหมือนกัน มีจิตสาธารณะเหมือนกัน ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือหรือหรือว่าอาจจะทำงานที่คล้ายคลึงกันเกี่ยวกับองค์กรที่ช่วยเหลือสังคมก็เป็นไปได้ อาจจะชอบแบบนี้ด้วย หรือคุณอาจจะทำงานที่มันมันอาจจะเป็นความรู้สึกนิสัยส่วนตัวเป็นจิตสาธารณะด้วย ส่วนหน้าที่การงานมันก็รู้สึกว่าต่อให้ต่างกันหรือเหมือนกันคุยก็คุณก็คุยกันลงตัว คือในช่วงของงานอดิเรกอาจจะชอบชอบปล่อยปลาเหมือนกันอืมชอบไปทำบุญอะไรชอบเดินสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าชอบธรรมชาตินะคะ ชอบเป็นผู้ให้ความรู้ คือค่อนข้างใจดี คู่นี้เป็นพลังงานของความใจดีนะคะ น่าดีใจตรงที่ตำแหน่งของไพ่นะคะ เหรียญหนึ่งเกิดขึ้น เหรียญหนึ่งนี่คือมันเหมือนกับแบบโชคสองชั้นอะตรงว่า เฮ้ย นอกจากเขาเขาคิดดีพูดดีคุยกับเรารู้เรื่องแล้ว ฐานะเขาก็โอเคนะ การเงินการทอง พื้นฐานความรู้ศักยภาพมุมมองเหมือนโชคสองชั้น คือเออเฮ้ยพอบทเจอแล้วเจอดีเลย คือตั้งคิดว่าตัวเองน่ะแปดดาบแล้วไม่มีทางไม่มีทางอ่ะไม่มีวันที่จะต้องรักใครทางโลกออนไลน์ สุดท้ายพอเจอมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด คุณ บันไดขั้นแรกของคุณเป็นดาบบันไดขั้นสุดท้ายของคุณพอได้เจอกันแล้วคุณรู้สึกแบบเฮ้ยมันพลิกล็อก มันโอเคมันดีมากมันเลอค่านะคะทีนี้ เมื่อมันเป็นแบบนี้พลังงานบรรทัดที่สามเนี่ยมันก็เข้าสู่ช่วงของความรู้สึกที่เป็นใจ นะคะอาจารย์วาสนาจะเรียนแบบนี้ค่ะเมื่อเขาเขาเรียกว่าความรู้สึกที่เป็นใจเนี่ยมันผ่านบรรช่วงเวลาของการ พูดคุยสนุกสนานเรียนรู้น่าเอ็นดูไปหมดนะคะแต่พอถึงช่วงเวลาที่เราเริ่ม เข้าใจกันมากขึ้นเรียนรู้กันมากขึ้นนะคะมันเหมือนกับตัวของคุณเองต้องใช้คำว่าตัวคุณนะคะ มันมีข้อแม้ในใจละก็คือ ไม่อยากให้เขาไปไหน มีความกังวลใจ เอ้ยเขาเขาไปทำงานทำไมเขาหายไปเอ๊ะทำไมเขาเงียบล่ะ อุ๊ยเขาไปสังสรรค์กับเพื่อน เป็นไพ่เด็กคือเขามีอะไรหรือเปล่าเขาคุยกับเราคนเดียวไหมมันกลายเป็นข้อตั้งสงสัยข้อสงสัยในหัวใจของคุณเกิดขึ้นพอมันเกิดขึ้นในใจมันก็เกิดการ action หรือมีคำพูดหรือมีการแสดงออกหรือมีการสื่อสารออกไปว่าที่รักตัวเองอ้วนกลมอะไรก็ว่ากันไป เออตัวเองเวลาที่ตัวเองไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปอะไรแบบนี้เขาไม่ค่อยชอบเลยเนาะเออตัวเองกลับบ้านตัวเองโทรหาเขานะเขาเป็นห่วงแหละจริงๆเราก็เราก็หึงหวงเราก็รักเขาแหละมันก็คือพลังงานนั้นอะนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าตัวของคุณอะเริ่มอยากให้เขา ทำแบบนี้ดีกว่าไหมเพาๆนะทั้งๆที่เขาก็มีชีวิตของเขาแบบนี้มาก่อนมาเจอเรา แล้วเราก็มีชีวิตของเราหลากหลายก่อนมาเจอเขาแต่พอเกิดเป็นความรักตัวเราซะอีกนะคะแต่ก็บางทีพลังงานอาจจะสลับสับเปลี่ยนเป็นเขาเป็นเราได้ที่เป็นการแสดงออกแบบนี้นะแต่จะมีคนหนึ่งอะค่ะที่บอกเลยว่าไม่ได้นะอย่าทำแบบนี้เลยฉันไม่ชอบนะเริ่มเข้าไป ขีดเส้นหรือบอกในสิ่งที่เขาเคยเป็นมา ก่อนมาเจอเรา แทนที่จะรอมชอมกลายเป็นเริ่มมีปัญหาอ่ะเราต้องบอกแบบนี้นะคะเริ่มมีปัญหาแต่ถามว่าราศีนี้ มีเกณฑ์จะได้คบกันไหมมีเกณฑ์ได้คบกันแต่คุณต้องระมัดระวังความรู้สึกที่เรารู้สึกเริ่มหวงแหน เริ่มกังวลใจ แล้วก็มันมันก็คือมาจากความรักนั่นแหละนะคะคุณจะตกหลุมรักเขาเขาก็ตกหลุมรักคุณแต่จะมีคนหนึ่งที่รู้สึกกังวลใจแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อใจหรือรู้สึกแบบเขามีเราคนเดียวหรือเปล่าตลอดเวลาเลยนะเรามาดูกันนะคะคู่นี้มีเกณฑ์ที่จะลงเอยกันอย่าง มีความสุขชัดเจนใช่ไหมขอถามโชคชะตานะคะ ขอสับไพ่นิดนึงนะ พลังงานคือสิบดาบนั่นหมายถึงว่า อันเนี้ยมันอาจจะต้องปรับที่มุมมองของเราด้วยหรือเปล่านะคะนั่นหมายถึงว่าตัวของคุณน่ะ เอ่อถ้าคุณทำให้ความรักนี้หรือว่าคุณกำลังเริ่มมีปัญหาใจของคุณขุ่นมัวเนี่ยโชคชะตาบอกว่า ให้คุณปรับมุมมองสมัยค่อยๆปรับค่อยๆคุยกันนะคะเพราะว่าคู่นี้จะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้ได้นับหนึ่งได้เริ่มต้นได้บอกสิ่งที่ชอบสิ่งที่ไม่ชอบ ฉันชอบกินอะไรฉันไม่ชอบอะไรเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราสื่อสารกันจนรู้แล้วแต่ว่าพอถึงเวลาใช้ชีวิตที่เวลามันห่างกันแล้วความรักมันมันเต็มอ่ะมันเต็มมากๆอ่ะมันจะหึงหวงกันมันจะเป็นห่วง คุณจะต้องระมัดระวังอาการอารมณ์ของความคิดมากนะคะเดี๋ยวผู้ทำนายขอบังไพ่นิดนึงคุณต้องระมัดระวังอารมณ์ของการคิดมากกังวลใจที่เกิดขึ้นมาจากความคิดของตัวเราต้องระวังค่ะใบที่สี่ค่ะ ถ้าอยากให้ความรักมั่นคงมีความสุขคุณจะต้อง เขาเรียกว่าจงมีความสุขใส่กันเพราะว่าระยะทางมันทำให้เรามองกันไม่เห็น มันก็ต้องอาศัยความตั้งมั่นในคำพูดความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขากระทำดังนั้นคุณทั้งคู่ต้องคุยกันและตกลงกันด้วยบรรยากาศที่ดีนะคะคู่นี้นะคะคบกันแล้วมีทรัพย์สินที่ดีอยู่แล้วร่ำรวยอยู่แล้วดังนั้นพลังงานคู่นี้ระวังความคิดโชคชะตาบอกระวังความคิด คิดบวกเอาไว้ถ้าไม่ชอบอะไรให้เรามานั่งคุยกันแล้วอย่าพยายามคุยเรื่องเดิมซ้ำๆเมื่อเข้าใจกันดีแล้วก็ตกลงกันตามนั้นแล้วก็คบกันได้เลยเพราะคู่นี้มีพลังงานของการคบหาอยู่แล้วค่ะนะคะเขารักคุณมากไหมขอไพ่หนึ่งใบฟันธงเขารักคุณมากไหม โอ้โห ยิ่งกว่านะคะเขารักคุณมากไหมไพ่จั่วมาได้สิบถ้วยรักตอนนี้รัก เป็นพลังงานของความรักที่ชัดเจนมากๆเลยในเมื่อรักแบบนี้แล้วคุณต้อง เขาเรียกว่า รู้ว่ารักรู้ว่าหวงรู้ว่าหึงทุกอย่างมันมาจากพื้นฐานความรักต้องคุยกันเพราะเขาก็รักคุณแล้วพลังงานของคุณล่ะขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะเขารักคุณแน่นอนสิบถ้วยอยากอยู่กับคุณอยากแต่งงานอยากมีความรักไปต่อตัวคุณเหรอคุณมองเขาเป็นคนที่ ที่คุณมั่นใจว่าเป็นเขาแล้วแหละเหมือนคุณตั้งใจเลือกเขาแล้วแล้วคุณก็มองว่าเขาเป็นคนดีคนนึงเป็นคนเก่งคนนึงคือคุณคิดเกี่ยวกับเขาในทิศทางบวกหมดเขารักคุณคุณก็มองว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีหรือเป็นเป็นเป็นผู้ชายที่ดีเป็นผู้หญิงที่ดีนะคะดังนั้นมันเป็นพลังงานที่คิดบวกทั้งคู่เมื่อคิดบวกทั้งคู่ เราก็ต้องให้ความรักมันไปต่อสิ เออมีเกณฑ์ว่าการเดินทางของความรักแต่คู่นี้ระวังอุปสรรคทางความคิดค่ะ แต่ถามให้เลิกกันไหมไม่หรอกแต่ต้องปรับความเข้าใจกันดีๆความรักก็จะไปต่อนะคะ ระยะทางมีผลต่ออุปสรรคนี้ไหมขอหยิบไพ่ใบต่อมาเลยนะ ไม่มีผลหรอกค่ะ คู่นี้มีเกณฑ์การเดินทางมาหากันได้ หรือมีการพูดคุยผ่านโซเชียล คู่นี้ระยะทางไม่ใช่อุปสรรค มีความเข้าใจกันดี มีความเข้าใจในมุมมองที่ตัวเองอยู่ แล้วก็เข้าใจเหตุและผล แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาคือความคิด ความหวง ความรัก ความกังวลใจ อันนี้ทำยังไงถึงให้ต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่นในคำพูดของของแต่ละคนว่ารักเราคนเดียวเนี่ย อันนี้ต้องต้องไปคุยกันนะ ไม่งั้นพูดยากนะคู่นี้ ทีนี้ เราจำได้ไหมว่าผู้ทำนายบอกว่ามีคำพูดจากโชคชะตา สิ่งที่เรามองไม่เห็นสารจากฟ้า เดี๋ยวผู้ทำนายขอดูหน่อยนะ เออว่าไพ่ใบนี้นี่เห็นไหมเห็นพลังงานไหมเห็นจักระเห็นวง เห็นพลังงานสีของจักระไหมเรามาดูกันนะคะว่า เมสเสจข่าวสารจากโชคชะตาคืออะไร โอ้โห I clear my energy โอ้โห ชัดเจนค่ะนะคะ โชคชะตากำลังบอกคุณว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต พูดให้ดูสละสวยเลยแล้วกันนะคะ คือคุณจะต้องเคลียร์ พลังงานของคุณ นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณจะรักใครสักคน คุณจะต้องเคลียร์พลังงานของตัวเองให้โปร่งใส ให้มีความสุข และเขาก็เคลียร์พลังงาน หมายถึงมีการพูดคุยกัน มีการเคลียร์หัวใจ มีการเคลียร์ความรู้สึก มีการปรับจูนเข้าหาความรู้สึก ถ้าคุณคิดลบกับเขา คุณต้องเคลียร์พลังงานของคุณในด้านการคิดลบ และถ้าคุณทั้งคู่กำลังมีปัญหา คุณทั้งคู่ต้องเคลียร์นะคะ ในเรื่องของพลังงานที่มันจะก่อให้เกิดปัญหา นั่นหมายถึงคู่นี้ระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเมื่อคิดเอง หรือผู้ภาษาชาวบ้านอ่ะ อย่าฟุ้งซ่าน จงเชื่อมั่น อย่าฟุ้งซ่าน เออ เขาแค่ไม่รับสายคุณช้านิดนึง เฮ้ย เขาไปไหน เขาจะทำอะไร ทำไมไม่ตอบ เอ๊ะ ยังไง อ๋อ หรือเขา หรือเขาป่วย เอ๊ะ หรือเขามีใคร หรือเขาคุยกับคนอื่น คุณต้องคีปตัวเอง จัดตัวเองให้อยู่ในโหมดของความสุขในการคบหากัน อู่คู่นี้ต้องระวังความคิดค่ะ นะคะ ความคิดความฟุ้งซ่าน นอกนั้นไม่น่าจะมีประเด็นอะไรที่จะมีปัญหาเหมือนที่แมสเสจของโชคชะตาบอกว่าคุณต้องเคลียร์พลังงานนี่แหละค่ะนะคะ คุณต้องล้างพลังงานของคุณนะคะ อะไรก็ตามที่มองว่าเป็นพลังงานลบก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องให้มันก่อให้มันเกิด หรือให้มันเกิดเป็นอะไรที่ชัดเจน ให้อยู่บนพื้นฐานของความสุข ไพ่สรุปสามใบนี่สวยงามนะคะ สิบถ้วย ไพ่กษัตริย์ ไพ่คิงนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะซัน ความรักของคุณมีเกณฑ์เบ่งบาน มีเกณฑ์มีความสุข มีเกณฑ์ต่อยอดไปในทิศทางที่สมหวัง คือชื่นมื่นแหละสมใจคุณสมปรารถนาดั่งที่คุณต้องการแหละและอะไรที่เป็นไปไม่ได้คุณก็ได้เจอกับความรักครั้งนี้เส้นทางที่ไม่อยากเจอรักออนไลน์คุณก็ได้เจอกับเส้นทางนี้แล้วคุณก็โชคดีเหมือนโชคสองชั้นเหมือนเหมือนบุญหล่นทับเหมือนอะไรก็ไม่รู้ส่งส่งคนที่ดีมาให้โดยที่คุณรู้สึกว่าเออโชคดีจังเลยที่เราเจอรักออนไลน์ที่ดีเนี่ยมันจะเป็นพลังงานนี้แล้วตัวเขาก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่ซับซ้อนจนเรารู้สึกต้องกังวลอีกนะคะดังนั้นเมื่อไม่มีพลังงานที่กังวลก็อย่าไปสร้างพลังงานนี้ให้มันเกิดขึ้นนะคะเป็นพลังใจให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีใจด้วยไพ่ออกมาในทิศทางที่เคลียร์ใสที่ดีค่ะ ใจแลกใจกับผู้ทำนายนะคะช่วยอาจารย์นิดนึงด้วยการแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูนะแชร์เป็นวิทยาทานแชร์ออกไปให้คุณให้ทุกคนได้รับความเบ่งบานในใจหวังว่าแรนดอมนี้จะทำให้คุณมีความสุขนะคะแล้วก็ยิ้มแล้วก็รักกันให้มากๆนะคะปรารถนาให้สมหวังไวๆใครที่ยังจูนไม่ติดหรือกำลังแล้วฟังแล้วรู้สึกอิ่มเอมไปกับนี้กับสิ่งเรื่องราวเหล่านี้ให้คุณเคลียร์พลังงานแล้วก็อย่าเพิ่งไปกลัวว่าคุณจะไม่เจอ พลังงานของคุณจะช่วยดึงดูดคนที่ดีมาเจอได้เหมือนกันจงเชื่อในกฎแรงดึงดูดนะคะว่าเราจะเจอคนที่ดีค่ะถ้าคุณเชื่อแล้วคุณก็เชื่อมั่นว่าตัวเองดียังไงยังไงจักรวาลก็ต้องรับรู้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะเดี๋ยวไว้ดูกันว่าหัวข้อต่อไปเราจะเจอหัวข้ออะไรนะคะสวัสดีจ้า